สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ของหนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพง
พูดแล้ว
มื้อนี้คือเฮาอยู่สองคนกับจารย์แม็ก
ครับ
อยู่บ้านแม่สุภาพครับ
แม่นครับ
บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
คือมื้อนี้สิมาถามจารย์แม็ก
ครับ
เว้าไงมาเปิดใจสิถามว่าถ้าชุดสีชุดตดพุ่นติบัดนี้
<laughs> ถามเลยครับ โอ้โหปานนั้นเลยบ่ครับ
ครับ
โอ้
บ่ธรรมดาเพราะครับเพราะอาจารย์แม็กซุมื้อนี้เป็นซุปเด้ครับ
ซุปหยังครับ
ซุปเปอร์สตาร์
โอ้ว่ามันซุปบักมี่ซุปบักเขือว่าแม่นเนาะ
บ่บ่บ่อันนี้ดวงไม้ครับ ดังสุดยอด
จักสิดังดังส่ำใดวะ
เปิดนี่ดังแห้งขนาดเปิดเพลง
<laughs> คันเปิดเพลงติ
อืม
ครับผม
เอาเริ่มเขาถามแล้ว
ครับ
หนึ่งจารย์แม็กนี่เป็นคนจังหวัดอุดรโดยกำเนิด
แม่นครับเป็นคนจังหวัดอุดรโดยกำเนิดครับ เกิดอยู่ที่บ้านคำกิ้ง
อืม
บ้านคำกิ้ง ตำบลบ้านจันทน์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
อืม
ครับ
พ่อกับแม่
ครับพ่อกับแม่ก็ยังอยู่ซุมื้อนี้
คือ อืมพ่อกับแม่ชื่อว่าหยัง
พ่อกับแม่
ชื่อเด่นเพิ่นก็ได้ดอก
โอ้ แม่ชื่อแม่ใหญ่ป้อม
ครับพ่อเด้
<laughs> พ่อผมเอาเอาคนใดล่ะ
เอาคนที่ปีเธอออกมานี่
<laughs> ครับ คนของผมนี่ชื่อคือกันเลยกับอีพ่อ
อืม
ชื่อพ่อใหญ่กานต์ แต่ว่าบ่บ่ได้ชื่อสงกรานต์เดะ
อืม อืม
เลาชื่อสุรกานต์
อืม
เลาบ่ได้ชื่อสงกรานต์คืออีพ่อแต่ว่าเลาชื่อคือกัน
ไม่ได้เสียลูกเพิ่นกันตัวนี้
<laughs>
มานี่อาจารย์แม็ก
ครับ
มีพี่มีน้องนำกันจักคน
มีพี่มีน้องเดี๋ยวนี้รวมกันทั้งเบิดสี่คนครับ
อืม
ผมนี่เป็นคนที่สอง
อืม
รองจากเอื้อย ลูกชายเดี่ยวเดะครับ ลูกชายเดี่ยวครับ
บัดนี้
<laughs>
สายตาเราเกิดมานี่มองบ่เห็นหยังเลยแม่นบ่
แม่นครับ บ่เห็นแต่กำเนิดครับ เพราะว่าได้คลอดก่อนกำหนด
อืมแบบใด
คลอดก่อนกำหนดก็คือออกหกเดือนกับสองอาทิตย์นะครับ มันอาจสิมีเหตุบังเอิญของพ่อกับแม่เพิ่นล่ะ เราก็บ่รู้จักนำเพิ่นเนาะ
เหลียวบ่เห็นจักเที่ยเลยแม่นบ่
แม่นครับ บ่เห็นเลยแต่ว่าแต่กี้นี่แต่น้อยน้อยนี่เพิ่นว่าสิมีโอกาสเปลี่ยนได้อยู่
เกิดมาเป็น
เพราะว่าจอประสาทตามันกำลังสิเกิด แต่ว่าบัดนี้พอใหญ่มามันเปลี่ยนบ่ได้แล้วครับ
อืมทางแพทย์เพิ่นว่าแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
ครับ
หัดย่างหัด
ยายเป็นผู้หัดให้
อยู่นำยายติบ่ได้อยู่นำแม่ติ
แม่นครับ อีแม่เลาก็ไปหาเงินไปขายของ
อืม
แม่ผมบ่ค่อยได้อยู่เรือนจักเทื่อดอก ส่วนหลายก็มีแต่ยาย
จำความได้เจ้าของเกิดมานี่ได้เข้าโรงเรียนบ่หยังแบบใด
กับยาย อ่า ได้เข้าโรงเรียนก็คืออยู่ศูนย์คนตาบอดจังหวัดขอนแก่น
จักปีอายุปี
ไปตั้งแต่ห้าขวบครับ
อืมไปที่แรกเพิ่นให้เรียนอิหยังเนาะ
ที่แรกก็เรียนอนุบาลหนึ่งแหล้ว คือกันเลยกับ กับ กับ อ่า คนทั่วไปปกติ
เพิ่นให้เรียนแบบใดผมถามหน่อย
ก็เรียนท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วก็สิมีอักษรเบรลคือกัน
อืม
อักษรเบรลนี่ของ อ่า มันสิเป็นจุดนูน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 ขึ้น
อืม
นะครับ ก็มันสิมีกระดานเขียนแล้วก็มี อ่า มีดินสอคือคนตาดีล่ะ แต่ว่ามันเป็นสิเป็นดินสอจิ้ม
สิใครสิหัดเรียนให้เจ้าใหม่บ่โอ้บ่แหลมบ่อยู่ว่ะ ก็เอ๋ยกอลิง
เออเกาะ
ขอลิงในเล่าขอลิงของเราขอลิงเข้านา
เออ เออ เดี๋ยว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 ลิงคือหลายโต <laughs> โอ้
เอาขอลิงไหม
อาครับครับ
ขอลิงเข้านาขอลิงขึงขังขอลิงข้างฝา
ครับ ครับ <laughs> ลิงหลายโตเนาะ <laughs> เออ
บัดนี้ได้ได้เรียนได้เรียนอนุบาลก็มีขึ้นปหนึ่งปสองอิหยังคือกันนี่บ่
ครับผม แม่นครับ มีคือกัน แล้วบัดทีนี้เพิ่น เพิ่นแบบว่าสิสอนคล้ายคล้ายเตรียมความพร้อม เราสามารถไปเรียนกับคนปกติได้
อืมอยู่จักปีจั่งใดได้ไปเรียนกับคนปกติ
อยู่ประมาณ ประมาณสี่ห้าปีนี่ล่ะครับ
อืม
ฮอด ป. หนึ่ง ป. สอง ป. สาม ก็ไปเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาล อนุบาลขอนแก่น
อืม
ครับ เรียนนำโรงเรียนปกติเลย
ตอนได้มาเรียนอยู่หั้น มันเป็นศูนย์บ่
แม่นครับ
พวกญาติพี่น้องเราอยู่จั่งใดแบบใด
ก็เพิ่นก็มาฝากไว้ศูนย์เลยครับ
อืมแต่ว่าเรา กับญาติพี่น้องเราบ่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 ค่อยได้ไปหากันว่าเถาะ
แม่นครับ
บัดนี้การเงินการทองเพิ่นส่งมาให้เฮ็ดจั่งใดรึรึศูนย์รับผิดชอบ
ครับ ก็ศูนย์แหน่ ส่วนหลายก็คันเงินค่าไปโรงเรียนก็สิแม่น อ่า เงิน เงินฝากก็สิแม่นผู้ปกครองเพิ่นก็สิฝากมาให้ ห่าเทื่ออยากมี อ่า อยากซื้ออิหยัง
อืม
อยากได้อิหยังประมาณนี้
บัดนี้
ครับ
การเรียน
ครับ
แล้ววิชาที่เจ้าของถนัดวิชาอิหยังบัดนี้
ถนัดที่สุดเลยคือ มักที่สุดเลยคือดนตรีครับ
โอ้ดนตรีนี่เจ้าของขี้ดื้อก็เลยครูตีติรึจั่งใด
มักแรง บ่ เครื่องดนตรี ดนตรี
โอ้ตินึกว่าครูตี
ครับผม บ่แม่นดนตรีจั่งซั้นเดะ
อืม
ครับผม
หัดเล่นอิหยังทีแรก ชิ้นแรก
ที่แรกหัดตีกลองครับ
กลองชุดเราเนี่ย
ครับ กลองชุดแหน่ กลองทอม ทอมบ้าแหน่นั่นล่ะ
อืมตีกลองก็เป็น
แม่นครับ ก็พอได้ พอได้
เอ้าตาบ่เห็นจั่งใดไปถูกหน่วยกลองจั่งซั้นรึคลำเอา
ก็ที่แรกเราก็ อ่า จับเบิ่งเอาว่าอันนี้หน่วยนี้หน่วยนี้อยู่หม้องใด
อืมตึงตึงตึง
เราก็โซโลไปโลดจั่งซี้นะ
กินป่นกุ้ง
อะ อันนั้น
ตึงตึงตึง
นั่นกลองยาว
โอ้ติ
<laughs> ครับ
โอ้แล้วชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปที่ถนัดที่ อ่า ที่มักก็แม่น อ่า เป่าแคน
แคนก็เป่าเป็น
ครับ เป่าแคน เพิ่นคือแบบว่าดื้อตีนดื้อมือน่ะ
อืม
เฮ็ดอันใดอยากเล่น อยากเล่นมันมีเสียงก็เล่นอันนั้นโลด
อันอันแคนนี่เป่าออกช่องใหญ่ที่ดู๋แล้วแม่นบ่
ก็บ่ค่อยได้เป่าครับ
มื้อนี้อยากเป่าให้ฟัง ลอยสู่เสน่ห์เดี๋ยวไปเอาแคนมาให้เป่า
พู้นแหล้วพู้นแหล้ว
นี่ล่ะ ผมมักอีหลีเว้าเรื่องมักจารย์แม็กเล่นได้ทุกอย่าง เล่นได้บ่หำเจ้าของ
<laughs>
ผมก็เป็นหมอแคนนี่
โอ้แม่นบ่
แม่น
เป่าเป่าให้ลำเลยเป็นหยัง
เป่าบ่เก่งแต่ว่าเดาเก่งอย่างเดียว
โอ้เดาอย่างเดียวโอ้อาศัยเดาตัวนี้หมอนี่
อืม
<laughs> หมอแคนเดาสายเดาพี่น้องครับ
เออสายเดาหมอแคนสายเดา
<laughs> เป่าเป็นคีย์ให้เพิ่นบ่เนาะ
นี่เกียนเหรียญเกียน โอ้ยสมควรแล้ว สิสั่งลาโอ้ยเด้อแฟน เหลียวบัดนี้มองสนามเด้อกวงกวงมองนั่งผู้มาชมอุกหัวใจเราทั้งผมก่อนสิไกลนอไรบ้าน มือถือไม่ทั้งหันแสนอาวรณ์ก่อนสิสั่งโอ้ โอ้ย นางไอ้นาง คำไอ้คำพี่มีงานสิไปต่อโอ้โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดเขียนก่อนลำให้ครับก่อนนี้
เดาเอา
จะ
นางไอ้นางคำไอ้คำพี่มีงานสิไปต่อ โอ้ย ไปก่อน ไปก่อน อะไรโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง นี่ละ
ครับ
บานนี้พ่อเป่าแค้น
ครับ
เป่าแค้นเราเรียนอีหยังเป็นอีก
เป่าแคนแล้วก็เป่าอ่าเมโลเดียน
ไม่รู้เรียน
เมโลเดียน
เป่าคิงเป็นบ่
พวก ว่าชิง <laughs> ชิงเขาบ่ให้เป่าเขาให้ตีครับ
โอ้ไม่รู้เรียนก็เป็น
ครับผม ก็พอได้เพราะว่าเขาอั่น อยากให้ไปแห่
อันที่เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นสายนี่เรียนได้บ่
เล่นได้ครับแต่ว่าหากเล่นบ่คือหมู่
อันนี้พิณอันนี้กีตาร์ไปเห็น
อ่าก็พอได้ครับพอได้พอได้
โอ้
พอได้ <laughs> บ่ถึงกับได้หลาย
โอ้ยหา กีกีพิณมาใส่น้อยเนาะ
<laughs>
ได้หมดทุกอย่างหมดเถอะ
ครับ
อันที่ถนัดที่สุดนี่คือ เปียโนคีย์บอร์ด
เปียโนคีย์บอร์ดครับแนวที่ที่ที่มักที่สุดแล้วก็จริงจังกับมันที่สุด
โอ้อันที่อันที่
ก็คือคือคีย์บอร์ด
พอไอเห็นบ่เห็นกับคำเนี่ย
แม่นครับเห็นบ่เห็นก็ครับ
บ่เห็นคำมีเสียงแม่นแนวพี่น้อง
<laughs> ครับ
คีย์บอร์ด
ครับคีย์บอร์ด แนวแนวที่มักที่สุดเลย ที่แรกว่าใจอยากตีกลอง
อืม
ใจเจ้าของที่แรกอยากตีกลองแต่ว่าบัดนี้
ตุ้ม โป๊ะตุ้มตุ้มโป๊ะตุ้มตุ้ม
พู้นแหล้วแต่ว่าบัดนี้อ่าซุมตีกลองอยู่ในศูนย์น่ะมันหลาย
อืม
ก็เลยเจ้าของว่าเออลองฉีกแนวกันนะ
อีนี่ศูนย์นี่ก็ตาบอดตาบอดมันบ่
แม่นครับตาบอดมีสิมีสิมีสองประเภทคือตาบอดกับเห็นจักหน่อยเลือนลาง
อืม
หรือภาษาสากลเอิ้นว่า Low vision
บัดนี้เรียนจบ
จบ
สูงปานใด
อ่าจบมหนึ่งครับ
จบมหนึ่ง
ครับ
ไว้ น้อง
<laughs>
ซ้ำกันกับหนุ่มเอ็ด หนุ่มเอ็ดเป็นคนเก๋ครับ
ครับ
คนบอกให้ฟังสิ จบมหนึ่ง
แม่นครับจบมหนึ่ง
บัดนี้ เคยได้ลูกได้เมียบ่เด็กน้อยมื้อนั้นไปไส ตอนจารย์แม็กเรียนจบมหนึ่ง
ครับ แม่นครับ
เคยได้ลูกได้เมียบ่
เคยครับ
เอาบ่แม่นบ่าวโสดบ่แม่นบ่ได้เปิดซิงตัวนี้พี่น้องคันแม่นผู้ใดได้บ่ได้เปิดซิงนี่นี่ได้เมียได้เมียใส่บ่ฟัง
<laughs> ได้เมียก็ขอ ขออนุญาตเนาะครับเนาะ ขออนุญาตบ่อยากให้น้องเขาเสียหาย
อืม
เนาะครับ ก็ได้เมีย
ปุกลุก
บ่ล่ะ <laughs> แต่กี้
โอ้เด้
อ่า แต่กี้เป็นน้องต๋อมอยู่นำกันนะครับ ด้วยความที่ว่าอายุเจ้าของยังน้อย เราตัดสินใจแบบ
เฮ็ดจั่งใดคือคือได้กันน้องตอมนี่คนตาดีคนตาบอด
ตาบอดคือกันครับ
ว้าวคือว่าจั่งซั้น
<laughs> เอาอีหลี
ได้ลูกนำกันบ่
บ่ได้ครับ
อืม
บ่ได้เพราะว่า อ่า ก็คือผมไปงาน ไปงานไป
อยู่นำกันจักปี
อยู่นำกันได้แบบคบกันประมาณสองสามปี อยู่นำกันได้
แสดงว่านี่ได้เมียนี่คำบ่คำก็เห็น
ครับ <laughs>
บ่เห็นนี่ก็คำหมายความว่านี่แม่นบ่จ๊ะแม่
ครับ
บ่ได้เปิดไฟยากกันบ่
บ่ได้เปิดครับ ไฟนี่บ่ต้องเปิดให้มันยากเลย
ยามเว็นยามคืนรู้จักบ่
ยามวันยามคืนรู้จักตามความรู้สึกครับ
แม่นบ่
ครับผม
บ่แม่นว่ามืดอย่างเดียวคืนอย่างเดียว อ้ายพี่น้องอาจจะหัวเนาะพี่น้องเนาะ
อา
อันนี้มาถามความรู้สึกความในใจของจารย์แม็ก
ๆๆ ครับ
บ้านนี้ไปเล่นดนตรีวงแรกคือไปครับวงใด
วงแรกก็คือเอกพจน์โปรโมชั่น ทางกุมภวาปี
อืมไปพ้อกับ
พ้อกับเอื้อยเก๋ สุภัตตานี่ล่ะ
อู้ยอีขนชิงลุกหัวหยาบเลยแหม
<laughs> ได้ยินชื่อนี่ขนคิงลุก
อีหลีเด้ สิเว้าฟัง
จ้ะ
เรื่องนี้ล่ะคือ
ครับ
คือสิถามเกสุปตา
อา ๆ ๆ
เกสุปตามาถามทางบอสโจหรือนุ่มโจน้องชายนี่
ครับ
บ่แม่นบ่แม่นน้อยเที่ยเด้พี่น้อง
ครับ
มาถามดูเด้
ถาม ถามว่าจั่งใดครับ
สิเอาจารย์แม็กมาบ่คนตาบอดเล่นกีตาร์เลี้ยงร้องเพลงเป็นหมดซุอย่าง
ครับ
ที่แรกก็อื้อน้อๆอยู่ว่าบ่คือเว้าซื่อแกล้งมาล่ะเราก็โอเคนะที่แรก
ก็โอเคแล้ว
อืม
อืม
บัดนี้เลยตัดสินใจอื้อก็เลยว่าเอามาซะบ่จั่งซั้นจั่งซี้นะ
ครับ
ตัดสินใจเลยว่ามาโลด
อืม
มื้อนั้นจารย์แม็ก
ครับ
ได้มาแม่นบ่
ครับ
ได้ขี่รถจักร
ขี่รถจาก บขส. สาม
บ่จากอุดรมา บขสสาม
อ๋อจากอุดรมา บขส. สาม
ผมอยู่ขอนอยู่กุสุมกับไอ้เก๋
ครับ
ซึ่งหน้าบ้านนุ่มโจบ่ทันได้ตื่น
อา
ก็เลยว่าขี่แท็กซี่มาโลดจารย์แม็กเด้อ
อา อะฮะ
ว้าคันแม่นผมเป็นคนขับแท็กซี่ผมสิพู้นแหล้วไปบ้านแพงไสบ้านแพงนครพนมพู้นแหล้วคันแม่นข้อย
โอ๊ย ผมส่ำมาสิให้ไผตั๋วได้เนาะ
โอ๊ยคือว่าจั่งซั้น
โอ๊ย ธรรมดาเราก็เช็กอินนำโทรศัพท์นำ Facebook อยู่เนาะ
อันนี้อันนี้เล่นแล้วเราเล่นอีกก็ได้เช็คอินมาติ
เออ ครับ
ว่าเจ้าเช็คหาเทวดา
อิหยังเช็กหาเทวดา
เอ้าเทวดาก็อินพระอินทร์เทวดา
โอ้ โฮ เนาะ
วันนี้เพิ่นได้
โอ้ อะฮะ
<laughs> แท็กซี่เพิ่นเลยเพิ่นเลยมาจอดจอดหน้าบ้านปั๊บแม่นบ่
จอดหน้าบ้านเลยครับ
ไปนั่งอยู่ม้าหินอ่อนอยู่ทางหน้านี่
นั่งอยู่ไม้อ่อนครับ
วันนี้จารย์แม็ก
ครับ
ก็เลยมานั่งท่าก็โทรหาไอ้เก๋ไอ้เก๋โทรหาว่าอยู่จั่งใด
เฮ้ย
เอาใครอะ
ก็เลยออก เอ้า
ปาโธ
อิหยังอะ
บ่อยู่เมาพื้นคนติ
บ่ได้เว้าพื้น
โอ้ยบ่ได้เว้าพื้น
แล้วเขาเจ้ามาสัมภาษณ์เพิ่นมาสัมภาษณ์
ไผสัมภาษณ์หยัง
นี่นั่นไอ้ไอ้ไอ้
โอ้บัดดีค่ะโอ้
โอ้หันมาสักทีนะ
เอ็ดหนุ่มตะนี่
หนุ่มเอ็ดหนุ่มเอ็ดเพิ่นมาสัมภาษณ์ว่าเป็นจั่งใด
อืม
อุ้ย
มาจั่งใด
ใส่ตับบัดเดียวยีดังปุ๊อยู่ล่ะ
เอาลองมึงบ่เอามึงเอาทีนี่ไงง่องเลยบ่
ครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
อืม
เป่า
บัดนี้
ใจเย็น
ขึ้นแค้นเป่าขึ้น
บ่บ่บ่อันนี้บ่ทันเป่าอันนี้เว้าเรื่อง ประวัติประวัติของจารย์แม็ก
อ่า
บัดนี้ก็เลยก็เลยได้มา
ประวัติจันแม็ก
ครับ
ได้มาญ้อนผู้ใดได้มาได้ได้มาแมวล่าได้มาบ้านสาวน้อยได้มาญ้อนผู้ใด
ได้มาบ้านสาวน้อย
ย้อนย้อนรถย้อนรถย้อนรถ คันว่ามีรถมาบ่ได้เด้
เออเออเออ
ญ้อนไผ
แม่นบ่
เออย้อนรถ
เฮ้ยบ่ดี
เออเอออ่ากะมานำอ่าเอื้อยเก๋สุภัตตาครับ
แม่น
ที่แรกเพิ่นเพิ่นเพิ่นถามผมแต่โดนแล้วล่ะแต่ปีว่างหั้นแล้วล่ะว่า
อืม
แม็กอยากมาเล่นช่วยทางนี้บ่
อืม
ว่าซั้นว่าอยู่นี่มีผู้เดียวเด้อ อยากมาบ่ มันก็อยากไปอยู่แล้วครับแต่ว่า
โอ้ย
ผมก็ติดทางลำซิ่ง
อืม
ผมเล่นทางหมอลำซิ่งอยู่
อืม
ยังไปบ่ทันได้ดอกแต่ว่าคันไปอีหลีเพิ่นสิรับผมบ่ล่ะ
อืม
ก็ลองมาเบิ่งก่อนระหว่างสิเดี๋ยวปีหน้าจั่งว่ากัน
บัดนี้ก็เลยได้มาแม่นบ่ก็เลยได้มามาอยู่อยู่บ้านสาวน้อยแล้วเป็นจั่งใดความต้อนรับความดีความนั่นลักษณะจั่งซี้
แม่นครับ
เป็นจั่งใดความรู้สึกเอ้า
ความรู้สึกบ้านสักหน่อยก็เป็นจืดๆฝนตก
อะ
โอ้ บ้านบ้านคุณอยู่ร้อยเอ็ดบ่
ฮะ
บ้านคุณอยู่ร้อยเอ็ดบ่
แม่นแม่นแม่น
โต
ศูนย์สบศูนย์สบ
โตฮอดร้อยเอ็ดเด้
แม่อสมท
<laughs> สมมุติว่า
เป็นจั่งใดบัดนี้ความความรู้สึกเว้าให้ฟัง
อ่า
ความรู้สึกก็เป็นปวดฉี่
ความรู้สึก ความรู้สึกก็ ก็รู้สึกอบอุ่นครับเพิ่นก็ต้อนรับดี
อืมผู้ใดเป็นผู้ดังผู้ใดเป็นผู้เก็บเปิดแก๊สให้คือได้อุ่น
อบอุ่นสำคัญ อ่าแม่อสมเปิดว้ายบ่แม่น
อืม ว่าสิบ่บอกเรายังดึงไปใส่อีกอยู่
อืม
ว่าสิ <laughs> ก็บ่แม่นอุ่นจั่งซั้นก็คือแบบว่าเออการต้อนรับเพิ่นต้อนรับดีเว้านำดีประมาณนี้
อืม บัดนี้ชื่อเสียงจากแม็กนี่
ครับ
สุดยอดความสามารถล้นหลามพี่น้อง
ครับ
บ่ธรรมดาครับ
ใส่ไข่บ่
คนตาดี ต้องอ่อนต้องยอมให้จารย์แม็กเบิกทางให้จารย์แม็ก จั่งซี้ครับพี่น้อง เล่าเล่นได้ทุกอย่างแม้กระทั่งเป่าคิงครับ
โอ้โอ้ยชิงบ่ได้เป่าครับชิงเขาให้ตี
โอ้ยเราเป่าฮอดโบสถ์พุ่น
เอ๊ะเป่าโบสถ์
เป่าโบสถ์เป็นบ่
ก็พอได้อยู่ครับ
เป่าโบสถ์แล้วก็เป่ากุฏิ
อืม
โอ้ย
เป่าประตูโค้งมุ่น
โอ้
บัดนี้อายุอาจารย์แม็กเดี๋ยวนี้ประมาณจักปีครับ
ยี่สิบสามปีครับ
โอ้ยี่สิบสาม
สี่ยี่สิบสี่มื้อใดก็
สี่สิบห้ากรกฎาคมนี่แหละครับ
เก็บเกิดพร้อมกันกับผมครับ
คือว่าจั่งซั้นครับ
เพราะว่าผมสี่สี่สี่สิบครับ
โอ้ ครับผมครับผม โอเคครับ
ธรรมดาบ่ธรรมดาพี่น้อง
ธรรมดาละใส่ไข่พร้อม
เก่งคักบอกผมบอกเลยว่าเก่งคัก
ครับผม
ห้างเทียนี่ เฮาเว้าอิหยังปั๊บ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 สวนขึ้นมานี่ผมว่าถือว่าสวดยอดครับสวดยอด
<laughs> สวัสดีครับ
อืม
<laughs> ครับผม
สำหรับคลิปนี้
ครับ
เฮาสอบถามจารย์แม็กขนาดว่าท่านเอาเบิดฉี่เบิดตดนี่พี่น้องเอาซ้ำนี่เด้
อ่าเอาซ้ำนี่ซะก่อน
พอฮ่าฮ่าพอได้พอได้เว้านัวหัวม่วนกันเนาะ
ครับผม
เอาหอนมันขี่มันตดเลย
ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง
บ่ลำล่าติ
อย่าฟ้าว
บ่ลำล่าบ่
เฮ้ยลำล่าเดี๋ยวนี้มัน
เอาบ่
ข่อยสิล่ำมีอยู่ไหม
อ่ะสิเบิ่งแมวสมอบอกลำอยู่บ่
คิดว่า
ข่อยสิล่ำข่อยสิล่ำ
คิดว่าสิลำลำถือแค้นอยู่บ่ล่ะ
ลำลำมึงน่ะ พยาการนี่ได้พยาการเดี๋ยวพยาการมาก่อน
อ้าวเป่า เป่าขึ้นเป่าขึ้น โอ้ยฝ่าเอ้ย
เดี๋ยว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 
นี่หยังอ่ะ
ผู้ใดอ้อย
ฮะ
ผู้ใดเป็นผู้ดังไฟอ้อยคือว่าอ้อย
โอ้ ยข่อยลำ
โอ้เตโอ้ยบ่แม่นติเขาว่าสิเจ้าของสิมาอ้อยเด้
เอาไม่ยิ่งออยพอใส่โอย
โอ้เอาสันว่าไป
โอ้
เอาเอามาไหม
เออโอ้
โอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าห้อง สาวปุกลูกกินหอดพี่ ไปก่อนเด้อ
โอ
โอ้
้ยหามึงเอ้ย มึงลำสำนีบ
เอาลำล่าเมียเนาะ
่
ลำล่าลำล่า
เว้ย
เอา
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาไว้ส่ำนี้เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
บ๊ายบายคัรับ
บ